สวัสดีเจ้า เจ้าป้าเจ้า <coughs> เดี๋ยวบ่ค่อยหายแต๊นะเจ้า วันนี้เจ้าป้ามาตกหน้ารีสอร์ทเจ้า เอาหลัง 7 ศอก น้ำขึ้นเจ้า น้ำนองฝนตกเจ้า เอาหลัง 7 ศอก ต๋า 1.5 เซนลงเจ้า น้ำเลิกขนาดจ๋ำ เพราะจะจ๋มน้ำแล้วเจ้า บ่ได้ปะกั๋นเมินแล้วเจ้า ก็เติงหาเจ้าป้าก่อเจ้า มาผ่อกำแลงเจ้าว่าเจ้าป้าจะได้ก่อเจ้า ยกเจ้า จ๋ำ จ๋ำเจ้า ป๋าขาวเจ้า ป๋าขาวป๊อกเจ้า ป๋าขาวป๊อกกับป๋าสลาดเจ้า ป๋าขาวกับป๋าสะเด็ดเจ้า โอ้ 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 ได้หลายเลยเจ้า เจ้าป้าเปลี่ยนป๋าเป๋นหลังใหญ่เจ้า ป๋าใหญ่ ป๋า 2 เซนเกิ่งเจ้า ได้ป๋าขาวป๊อก ได้ป๋าสร้อยข้างลายเจ้า ตั๋วใหญ่ๆ เลย ป๋าสไตล์เจ้า ได้ป๋าสร้อยข้างลายเจ้า แล้วก็ป๋าจ้างย่ำ แล้วก็ป๋าสไตล์เจ้า โอ้ โอ้ ติดหลายเลยเจ้า ป๋าขาวป๊อกเจ้า ตั๋วใหญ่ๆ เลยเจ้า โอ้ <laughs> ป๋าขยาวตกน้ำไปแล้วเจ้า ตั๋วใหญ่ๆ ตังนั้นเลยเจ้า ป๋าขาวป๊อก แล้วก็เอาออกยาก โอ้ย โอ๊ย บ่ยอมออกเลย โอ๊ย ขำแน่นขนาดเจ้า โอ้ หัวปุ๊ดไปแล้วเจ้า โอ้ ตกน้ำไปเหีย เจ้า โอ๊ย ติดแล้วเจ้า โอ๊ย โอ๊ย ติดนักขนาดเจ้า มาตังปื้นหมดเลย ตั๋วใหญ่ๆ ตังนั้นเลยเจ้า ต๋ายแล้วจะได้ก่อเจ้า ป๋าขาวป๊อกตั๋วใหญ่ขนาดเจ้า โอ๊ย โอ๊ย หนึ่งตั๋วเจ้า สองตั๋ว สามตั๋ว สี่ตั๋วเจ้า ห้าตั๋ว หกตั๋วเจ้า เจ็ดตั๋วเจ้า แปดตั๋ว เก้าตั๋วเจ้า 10 ตั๋วเจ้า ได้ 11 ตั๋วเจ้า รอบนี้ได้นักขนาดเจ้า แต่มันติด โอ๊ย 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 ป๋าหยังเจ้า ป๋าสะเด็ดหลวงเจ้า แล้วปลาสร้อยข้างลายหนึ่งตั๋วเจ้า เจ้า ปลาสร้อยข้างลาย โอ๊ย จ๋ำขำ ได้สี่ตั๋วเจ้า ปลาขาวป๊อกเจ้า โอ๊ย โอ๊ย เจ้าป้าได้ปลาบู่ตั๋วใหญ่เจ้า โอ๊ย หมานๆ เจ้า ปลาบู่ตั๋วใหญ่ โอ๊ย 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 ได้นักขนาดเลยเจ้า ปลาขาวป๊อกเจ้า โอ๊ย ตกน้ำ ว้าย ตกไปหมดแล้วเจ้า <laughs> เจ้าป้าเขย่าตกหมด สงสัยต้องได้ใส่แล้วเจ้า ได้เป๋น 10 กว่าตั๋วเจ้า โอ๊ย โอ๊ย ติดหลายเลยเจ้า ป๋าขาวป๊อกเจ้า หนึ่งตั๋ว สองตั๋ว สามตั๋ว ว้าย ตกน้ำ <laughs> สี่ตั๋วเจ้า ห้าตั๋ว หกตั๋ว เจ็ดตั๋ว แปดตั๋ว เก้าตั๋ว ได้เก้าตั๋วเจ้า ตกน้ำไปเหียตั๋วนึ่ง โอ้ นี่ป๋าสร้อยข้างลายเจ้า แล้วก็ป๋าขาว สี่ตั๋ว ห้าตั๋ว หกตั๋ว ต้องมานั่งไส้ป๋าเจ้า ได้เจ็ดตั๋วเจ้า ป๋าขาวตั๋วงามๆ เลยเจ้า ได้เจ็ดตั๋ว เจ้า โอ้ย โอ้ย เข้าหลายอยู่เจ้า ได้เจ็ดแปดตั๋วเจ้า ได้ป๋าขาว ป๋าสะเด็ดเจ้า ป๋าสะเด็ดตั๋วใหญ่ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ได้แปดตั๋วเจ้า ได้ป๋าสไตล์นึ่งตั๋วเจ้า โอ้ ตกน้ำไปตั๋ว เจ้าป้าบ่หันเจ้า โอเคเจ้า วันนี้ปอแค่นี้ก่อน เจ้าป้ามาหลายชั่วโมงแล้วเจ้า เดี๋ยวเฮาไปดูผลสรุปป๋าของเจ้าป้าตี้บ้านกั๋นเจ้า ว่าเจ้าป้าจะได้หลายก่อวันนี้ นี่เจ้า วิวบรรยากาศดอยนางนอน ตรงนี้ตี้เจ้าป้านั่งตกเจ้า โอเคเจ้า เดี๋ยวเฮาไปดูผลสรุปป๋าตี้บ้านกั๋นเจ้า โอเคเจ้า เฮามาดูผลสรุปป๋าของเจ้าป้าวันนี้เจ้า ว่าเจ้าป้าจะได้นักก่อ นี่เจ้า วันนี้เจ้าป้าได้ประมาณ 3 โลเจ้า เป๋นป๋าขาวป๊อกเจ้า ตั๋วงามๆ นี่เจ้า มีป๋าขาวป๊อก แล้วเจ้าป้าได้ป๋าหลิม ได้ป๋าบูเจ้า ได้ป๋าสะเด็ด ป๋านิล ป๋าสร้อยเจ้า นี่เจ้า ป๋าขาวตั๋วงามๆ เลยเจ้า ก็ถือว่าได้นักอยู่เจ้า ได้ปะกั๋นเมินก็ยังได้อยู่เจ้า นี่เจ้า มาดูป๋ากั๋น ได้หลายอยู่เจ้าป๋า โอเคเจ้า วันนี้มาเถิงบ้านเจ๊าหน่อยเจ้า เพราะว่าเจ้าป้าไปแต่เจ๊าเลย วันนี้บ่ได้ผ่อน้องปิ้น แต่วันพูกอาจจะบ่แน่ บ่ฮู้จะได้ไปก่อเจ้า นี่เจ้า บ้านเจ้าป้า <laughs> อาจจะเก่านิดนึงเจ้า นี่ค่ะ บริเวณบ้าน เหนื่อยขนาดเจ้า เจ้าป้ายังบ่ได้กิ๋นข้าวตอนเลยเจ้า โอเคเจ้า จบคลิปนี้ก่อน บ่ได้ปะกั๋นเมินแล้ว กึ๊ดเติงหาเจ้า ขอบคุณนักๆ เจ้า ตี้ติดต๋ามรับชมช่องเจ้าป้า อย่าลืมกดไลก์ กดติดต๋ามหื้อเจ้าป้าตวยนะเจ้า ขอบคุณนักๆ เจ้า สวัสดีเจ้า บ๊ายบาย แล้วปะกั๋นคลิปหน้าเจ้า